สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาติดตั้งนะฮะคาร์บอนนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ทำเป็นสีเทานะฮะ อันนี้ ใส่ครอบถังโหนกเพียวคาร์บอนนะฮะ สามเหลี่ยมคาร์บอนนะครับ แล้วก็กาดท่อนะครับ นี่ครับ เฮ้ยนี่เยส สวยจัด แล้วก็ตอนนี้ติดตั้งข้างถังไปเรียบร้อยแล้วโดยทีมงานช่างของเรานะฮะ คอมแจนะครับ อันนี้ กระลอยแผงคอด้วยนะฮะน้องๆ โดยทีมงานจาก นาซา และอเมริกานะครับ นี่ครับเจ้าของรถ นี่ครับเจ้าของรถนะครับ ผู้ที่ไม่สนใจรถตัวเองนะครับ ก็คือจะกินอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเจ้าของรถนะครับ นี่ครับรถหล่อนะเจ้าของรถแม่งก็หล่อ เยสเจ้าของรถบอกว่าโสดใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้หรือแฟริ่งข้างนะครับเพื่อใส่สามเหลี่ยมแฟริ่งนะครับ นี่ แล้วก็ถอดน็อตนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าใส่ไปเรื่อยแล้วจะเป็นยังไงครับรอติดตามแล้วตอนนี้นะครับผม ใส่ครอบถังโหนกเรียบร้อยแล้วนะครับ fitting นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ได้เลยนะครับ กาดท่อนะครับใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่เลย นะครับสวยๆนะครับกาดท่อนะฮะ แล้วก็สามเหลี่ยมคาร์บอนนะครับใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครอยากได้คาร์บอนทักแชทกันมาได้เลยนะฮะ นี่ คร่อมแจเป็นงานหุ้มคาร์บอนนะครับแล้วก็ใส่โลโก้เดิมได้เลยนะครับ ครอบถังเป็น pure คาร์บอนโหนกนะครับเป็นโหนกแข็งนะครับผมงานของเราเองนะฮะ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาทำนะครับเป็นกาดท่อเนาะ ของ Akrapovic นะครับผมส่งมาทำก็หุ้มคาร์บอนให้ได้นะครับ แล้วก็เป็นข้างข้างถังนะครับข้างถังงานหุ้มคาร์บอนนะครับ งานหุ้มจะมีสับเดิมกับซื้อขาดนะครับผม นะครับเลือกกันได้เลยนะครับสามเหลี่ยมก็หุ้มนะครับตัวนี้ลองดูอีกรอบนะครับความสวยงามนะครับ นี่เลยนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ เมื่อเดี๋ยวมีน็อตตรงแฟริ่งบนด้วยนะ
เออรู้แล้ว
โอเค
แต่ฮะ
เนี่ย
สลิงบน อ๋อ
นี่ ก็ลงตัวนะครับนี่อย่าลืมมีบังโคลนด้วยนะฮะ นี่ รอบก่อนที่ลูกค้าใส่ไปนะฮะก็ยังสวยเงาอยู่เหมือนเดิมเพราะเราเคลือบแก้วไว้ให้นะครับ นี่เลยนะฮะ เต็มลำแน่นอนคันนี้บอกเลยสุดนะครับสุด สุดเลยนะครับสวยจริงนะครับบอกเลย สุดยอดว่ะสวยจริงว่ะเออ นะฮะก็เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็ลิงก์การติดต่อใครอยากได้คาร์บอนก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ description ด้านล่างนะครับ รอดูนะฮะมีนี่แผงคอคาร์บอนนะครับ เป็น pure คาร์บอนนะครับ นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับ มีทั้งลิงก์เพจกับลิงก์เฟซส่วนตัวนะครับ ลองทักกันเข้ามาถามได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในกทมนะครับ ส่งฟรีนะครับ ติดตั้งฟรีนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ติดตั้งให้ ฟรีสำหรับคนที่สั่งชุดใหญ่เต็มระบบนะครับ แต่ถ้าสั่งทีละนิดก็ส่งไปรษณีย์ดีกว่านะครับผม ดูความเงานะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่ แจ่มๆนะครับ สวยไหมมึงว่าสวยปะ
ไม่
ฮะ
ไม่
โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายการช่าง เรียบร้อย ไล่ออกเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลย นี่นะครับ โลโก้ พี ที Carbon โลโก้ใหม่ generation ใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ไม่รู้ว่าต่อจากคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปลูกค้าคันไหนนะครับ แต่ว่า เจอกันแน่นอนงานสายบันเทิงนะครับ สี่ศูนย์สอง แดก วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมวันเสาร์ เจอกันได้นะครับ มาเจอกันได้นะครับ ใครอยากเจอก็เจอได้นะ ก็ก็เจอได้อะก็ก็แข่งได้อะก็ก็มาดิครับ เดี๋ยวจะ ต่อให้ออกก่อนด้วย แต่เดี๋ยวกูจะ อะไรวะปั่นจักรยานไป ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันทุกคน